กาสไตล์ 2 ระบบครับ คือเราสามารถดูเข็มก็ได้นะครับ หรือเราจะดูดิจิตอลที่เป็นเวลาที่ตัวเลขก็ได้นะครับผม ตัวนี้เป็นนาฬิกา CASIO ของคุณผู้ชายครับ มาในตระกูลแบตเตอรี่ 10 ปี เพราะนั้นใช้กันยาวๆเลยนะครับผม มาดูตัวเรือนก่อนครับ ตัวเรือนเนี่ยเป็น stainless steel ทั้งก้อนเลยนะครับผมมาดู มาแบบเป็นเขาเรียกว่าขัดด้านตรงนี้นะครับ แล้วก็มีขัดเงาสลับกันไปดูเก๋ไก๋แปลกตาดีนะครับ หน้าปัดมาบนหน้าปัดสีดำเข้มๆนะครับผม เข็มสั้นเข็มยาวนี่กลางคืนนี่จะเรืองแสงด้วยนะครับ เพราะนั้นกลางคืนจะมองเห็นนะครับ แต่มันแถมไฟมาให้ด้วยนะ ไฟเล็กๆอ่ะ แต่พี่ว่าใช้ไฟน้ำดีกว่านะ กันน้ำได้ 50 เมตรนะครับผม ตรงหน้าปัดเนี่ยบอกหลักเวลานะครับ มี 32 9 1 2 3เนี่ยเพราะนั้นอ่านเวลาง่ายนะดูข้างๆ ปุ่มกดนะครับแบบเรียบง่ายเลยครับ เป็น stainless steel ทั้งก้อนเลยครับผม ตัวเรือนสายนะครับเนี่ยลายสายนี่ฝาหลังโอฝาหลังสวยเนาะ เป็นสินค้าใหม่ครับ ของแท้ประกันศูนย์ CMG 1 ปี พร้อมกล่องคู่มือประกันศูนย์เลยนะครับผม เราไม่อยากดูเวลาเนี่ยเรากดเปลี่ยนได้นะครับ กลายเป็นเดือนวันก็ได้นะครับ แล้วจริงๆมันมีฟังก์ชันอื่นอีก มีปลุกจับเวลาอะไรเนี่ยมีให้เยอะพอสมควรเลยนะ ขนาดตัวเรือนนี้ให้มาประมาณ 43มิลลิเมตรคือไซส์มาตรฐานน่ะแต่พี่ว่ามือหนาๆจะใส่สวยนะเพราะดูมันดูหนาๆนิดนึงนะครับเนี่ยประมาณนี้สายต้องตัดเนาะ สนใจยังไงครับ สั่งทางไลน์ add เบอร์โทรทำไม่ถูกโทรมาปรึกษาพี่ได้เลยนะครับผมจากร้าน siamnaliga ปิ่นเกล้าครับผมกันน้ำได้ 50 เมตรด้วยนะ ลืมบอกไป